7 Rankers ตอน 7 สิ่งเท็ดทำได้ไงวะ กำลังฉายอยู่ทุกโรงภาพยนตร์กับเท็ดหมีไม่แอ๊บแสบได้อีกภาค 2 หนังตุ๊กตาหมีมีชีวิตสุดกวน ที่เราดูแล้วดันเกิดคำถามตามมากับ 7 สิ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้ แต่ดันทำได้ซะงั้นน่ะ
7.
เริ่มต้นที่อันดับ 7 การมีชีวิตขึ้นมาของเท็ดเป็นเรื่องปาฏิหาริย์อย่างน่าสงสัย แต่การตายของเท็ดก็น่าสงสัยเช่นกัน มีหลายซีนที่ทำให้เราได้รู้ว่าเท็ดสามารถบาดเจ็บ อวัยวะขาดก็ได้ แต่พอขาดครึ่ง ตุ๊กตาหมีที่มีชีวิตเหมือนเป็นเวทมนต์ก็ตายได้เหมือนกัน
6.
มากันที่อันดับ 6 กับซีนติดตาในการเปิดตัวเท็ดแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กับจอห์นในการดูดปุ้นอย่างสบายอารมณ์ของเท็ดที่ทำเอาเราแอบสงสัยว่าปอดของตุ๊กตาหมีเนี่ยมันจะมีหน้าตายังไง ควันที่ดูดเข้าไปเนี่ยมันจะซึมเข้าไปตามผิวหนังเนื้อผ้าของมันหรืออย่างไร
5.
อันดับ 5 กับฉากการกดมือถือ ซึ่งไม่แค่ถือโดยไม่ลื่นตกแล้ว แต่นิ้วโป้งอันไม่น้อยยังสามารถจิ้มถูกปุ่ม ยิ่งถ้าเป็นสมาร์ทโฟนยุคนี้ จะเลื่อนจะไถลหน้าจอยังไง โดยไม่เผลอไปกดนู่นนี่นั่นกันได้แล้ว
No, wait, wait, wait. I'm going to take a picture and post it on Facebook.
What?
Hashtag grr.
4.
ต่อกันที่อันดับ 4 กับซีนซึ้งมันฮาของภาค 1 ในฉากที่เพื่อนซี้ตีกันของเท็ดกับจอห์น เท็ดตุ๊กตาหมีตัวเล็กที่ดูน้ำหนักไม่น่าจะถึง 5 กิโลด้วยซ้ำ สามารถต่อยเพื่อนซี้ล่ำบึกของเขาให้หน้าหันได้ แล้วหมัดหมีที่น่าจะนุ่มนวลก็ดูจะแข็งขึ้นมาเลยทันที หรือจริงๆ พี่หมีเท็ดเนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันปรับความนุ่มให้แข็งตัวได้ทันใดกันเล่า
3.
อันดับ 3 ต่อเนื่องจากฉากเพื่อนซี้ตีกัน อีกสิ่งหนึ่งที่เราสังเกตได้คือพละกำลังของเท็ดที่ดูเหมือนจะยกของได้เกินน้ำหนักตัว รวมไปถึงทักษะการหยิบจับสิ่งของด้วยมือน้อยๆของมัน
2.
อันดับ 2 เท็ดกินและดื่มด้วย เรารู้กันว่าใต้พุงป่องๆของเท็ดเนี่ยมีแค่นุ่นขาวๆ แล้วอาหารเครื่องดื่มที่พี่เขากรอกเข้าไปในตัวนั่นล่ะ มันหายไปไหน แล้วที่สำคัญพี่เท็ดแกขี้บ้างไหม หรือมันยังไงวะเนี่ย มีที่ให้ออกด้วยเปล่าวะ
Company's turning 20, so you can.
1.
และปิดท้ายกันด้วยอันดับ 1 กับฉากที่อึ้งทึ่งเสียวที่สุดในเรื่อง น้องหมีเท็ดเอิบสาวด้วย แถมดูจากที่ผ่านมา พี่หมีเนี่ยเขามีเสน่ห์ในหมู่สาวๆไม่น้อยแม้เราจะยังไม่ค่อยมั่นใจว่าพี่เขาจะทำยังไงกันเถอะ แต่ก็เอาเป็นว่าเสียวใช้ได้เลยทีเดียว ทั้งหมดนี้เป็น 7 สิ่งที่เราสงสัย และคุณล่ะ เคยสงสัยอะไรกับสิ่งที่เจ้าเท็ดนี่ทำได้บ้าง แล้วหนังภาค 2 ในโรงดูแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์บอกเราได้ หรือตามไปเมาส์มอยกันที่ Facebook Flickz.net หรืออ่านนิตยสาร Flickz ฟรีได้ที่แอปพลิเคชัน Read Flickz ทั้ง iOS และ Android รวมไปถึงรับเป็นรูปเล่มนิตยสารได้ที่โรงภาพยนตร์ชั้นนำทั่วประเทศไทย